สวัสดีครับ พบกับรายการ AqualifeChannel กันนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลวังเย็นอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมซึ่ง ด้านหลังผมนะครับเป็นกระชังปลาทับทิมนะครับก็กาญจนบุรีก็คือเป็นจังหวัดที่มีการเลี้ยงปลาทับทิมถือว่ามากที่สุดจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยนะครับแล้วก็ช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับผมก็เป็นที่ทราบกันดีว่าพื้นที่แถบนี้นะครับประสบกับอุทกภัยนะครับทำให้ผลผลิตปลาทับทิมทั้งหมดเสียหายหมดเลย แล้ววันนี้นะครับผมเราจะมา ติดตามสถานการณ์อัปเดตนะครับว่าตอนนี้เรื่องของตัวสถานการณ์ปลาทับทิมเป็นยังไงบ้างรวมถึงนะครับผมแนวทางในการทำธุรกิจการเลี้ยงปลาทับทิม ที่เติบโตไปอย่างยั่งยืนและมีกำไรนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับทาง PJ Farm กันได้เลยครับ
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับทางผู้บริหารและก็เจ้าของ PJ Farm นะครับผมสวัสดีครับพี่เจมส์
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับพี่เจมส์ครับ
ผมชื่อเพิ่มพล อัศวพงศ์พัฒนานะครับ หรือว่าเรียกกันว่าเจมส์ PJ Farm ครับ
ครับ PJ Farm นี่คือเราก็เป็นเขาเรียกว่าทำธุรกิจครบวงจรนะพี่
ใช่ครับ
ทั้งเรื่องของตัวธุรกิจ จำหน่ายอาหารปลาทับทิมนะครับผมแล้วก็จับปลาด้วยแล้วก็เลี้ยงปลาด้วย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมที่เราอยู่ที่กาญจนบุรีที่แม่น้ำแควน้อยตรงนี้คืออันนี้คือส่วนหนึ่งของฟาร์มของพี่เจมส์
ใช่ครับ
นะครับผมโอเคเดี๋ยวพูดถึงในเรื่องของตัวนี่ก่อนฮะ สถานที่ตั้งก่อนเราอยู่ที่อีกทีหนึ่งขอละเอียดหน่อย
ตอนนี้ฟาร์มหนึ่งอยู่ที่ตำบลวังเย็นนะครับ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ เป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับ
ครับผม ครับผมก็ปัจจุบันเนี่ยครับPJ Farm ของพี่เจมส์เนี่ยเรามีเรื่องของตัวจำนวนกระชังเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับผมเล่าให้ฟังนิดนึง
อ๋อ ตอนนี้เรามี ฟาร์มเลี้ยงนะครับของตัวเองอยู่300กว่ากระชังครับ
ครับ ก็คือของพี่เจมส์เอง300กว่ากระชัง
ใช่ครับ แล้วก็มีลูกฟาร์มด้วย มีลูกกระชังด้วยอีก300กว่าเหมือนกัน ครับ
ครับผมแล้วผลผลิตของเราครับในกลุ่มของเราทั้งหมดเนี่ยครับ PJ Farm เนี่ยเรามีผลผลิตปลาเนื้อออกสู่ตลาดเนี่ยโดยเฉลี่ย
ครับ
เดือนละเท่าไหร่ครับพี่
ส่วนใหญ่เราตั้งเป้าเฉลี่ยไว้เดือนละ100ตันครับ
เดือนละ 100ตัน
100ตันต่อเดือน พยายามจะทำให้ได้100ตัน ไม่ให้มากเกิน
อืม
ไม่ให้น้อยเกิน เพราะว่าตามจำนวนออเดอร์ลูกค้าที่สั่งทำไว้
อืม ก็คือตลาดที่เรามีอยู่แล้วตรงนี้ก็คือเราก็
ใช่ครับ
follow มันไปตามเรื่องของตัวตลาด
ใช่ครับ
ครับผมโอเคครับผมตรงนี้ในเรื่องของตัว สถานการณ์ในการเลี้ยงสักนิดหนึ่งเพราะว่าอย่างช่วงเดือนน่าจะเดือนสิงหานะครับพี่เจมส์
ใช่
ใช่ไหมครับที่เราพื้นที่แถบนี้ทั้งหมดเลยเสียหายจาก
กรกฎาครับประมาณกรกฎา
กรกฎาครับผมปลายกรกฎา
ปลายกรกฎา
ก็คือเราเจอเรื่องของตัวอุทกภัยเนาะ
ใช่ครับ
มาเสียหายกันหมดเลยนะตอนนี้
ใช่ครับ
ทำให้เรื่องของสถานการณ์ปลาทับทิมเนี่ย โดยรวมทั้งประเทศมันมีการเปลี่ยนแปลงโดยไปอย่างสิ้นเชิง
ใช่ครับขาดแบบรุนแรงทันทีเลย
<laughs> พี่เจมส์ พี่เจมส์เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างพี่
หลังจากที่เกิดน้ำมาใช่ไหมครับความเสียหายเนี่ย
ใช่
ทางเอาตัวเราเองเป็นหลักก่อนเนาะ
ครับ
ฟาร์มเองก็เหมือนกำลังตั้งหลักอยู่ ระยะเวลาตั้งแต่กรกฎาจนถึงตุลาเนี่ย พวกเราไม่ได้ลงปลากันเลย
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิสัยของมันน่ะน้ำจะต้องมาตุลาอีกทีหนึ่ง
ช่วงประมาณกลางๆเดือนตุลา
ใช่เราก็เลยยังไม่ได้ลงกันครับ แล้วก็ กะว่าให้น้ำมันคงที่ก่อนแล้วก็ถึงค่อยลง
ครับ
มันก็เลยยังไม่มีปลาออกมาป้อนอยู่อีกสักระยะหนึ่งครับ
แต่ส่วนสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยอุทกไอตัวที่น้ำท่วมไม่ใช่เฉพาะกาญจนบุรีนะฮะก็จะมีหลายๆพื้นที่ที่โดน
ใช่ ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับไล่มาตั้งแต่ที่ล่าสุดที่ลำปาวปาน็อกแล้วก็ที่ทางภาคเหนือ
ใช่ครับ ใช่ครับ สระบุรีด้วย
สระบุรีด้วยทางภาคเหนือด้วย
ใช่ครับ
ตรงเนี้ยครับผมสิ่งที่มันเกิดขึ้นเท่ากับว่ามันเปลี่ยนในเรื่องของตัวกลไกตลาดแล้วก็กลไกเรื่องของตลาดแล้วก็เรื่องของตัวภาพรวมการผลิตปลาทับทิมไปทั้งประเทศเลย
ใช่ครับรอบนี้โดนหนักจริงๆครับ
นะฮะ เป็นยังไงบ้างพี่ตอนนี้คือกลไกแล้วก็เรื่องของสถานการณ์ในตลาดเป็นยังไงบ้างพี่
ตอนนี้ปลาก็ค่อนข้างขาด ขาดหนักนะครับ
อืม
ขาดแบบรุนแรงก็อย่างที่ ผู้เลี้ยงจะรู้กันว่าตอนนี้คนก็หาปลากันอยู่
ครับ
เพราะว่ารอบการเลี้ยงของ หลายๆแหล่งอะมันถูกตัดตอนออกไป
อืม ครับ
ใช่แล้วปลามันก็โตไม่ทัน
อืม
พอโตไม่ทันมันก็ต้องจับไวกว่าอายุ
ต้องจับต้องเร่งจับก่อน
มัน ใช่มันก็เลยกินระยะเวลาอย่างเงี้ยน่าจะอีกหลายรุ่นครับ
น่าจะอีกหลายรุ่นก็เท่ากับว่า ผมมองคือพี่เจมมองว่าช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่กำลังย่างเข้าหน้าหนาวแล้ว
ครับ
แล้วก็อีกประมาณสัก3-4 เดือนก็จะเป็นเข้าสู่ฤดูร้อนคิดว่าช่วงนั้นก็คิดว่าเรื่องของตัวผลผลิตปลาน่าจะค่อนข้างจะขาดอยู่เหมือนกันอาจจะไม่เพิ่มไปมากกว่านี้เนาะ
ใช่ครับ น่าจะยังครับ <chuckles> น่าจะยังตอนนี้นะผมมองแล้วว่ามันกลับมาเหมือนเดิมก็ยากเนาะเพราะว่าคนก็ลงทุนไปกับในน้ำแล้วโดนความเสียหายก็สูง
อืม
มันก็ต้องหาเงินทุนมา support ตรงนั้นแทน
ครับ
ซึ่งมันก็ต้องใช้จำนวนเยอะอยู่เหมือนกันครับ
ถ้าในส่วนของที่ คนที่ลงทุนไป ส่วนใหญ่ก็จะที่เขาไม่สามารถไปต่อได้ก็จะเป็นพวกเกษตรกรหรือคนเลี้ยงที่เป็นรายย่อยนะพี่เจมส์เนาะ
ใช่ครับบางทีคนก็ กำไรมันไม่ได้เยอะครับช่วงก่อนหน้าเนี้ยราคามันไม่ได้ขึ้นนี่เขาก็ไม่ได้เก็บกำไรไว้เพื่อจะ support ความเสียหายใช่ไหม
ใช่มันแบบไม่คาดคิดอะ
ใช่แล้วพอมันมา มันมาเสียหายปุ๊บเหมือน มันก็ไม่พอที่จะลงลูกปลาใหม่อะครับ
อืม
บางคนก็ไม่มีเงินลงลูกปลาก็พักก่อน
ครับ
ก็ทำ
ตรงนี้ก็คือพักไปก่อน
พักก่อนใช้คำว่าพักก่อนครับ
ใช้คำว่าพักก่อนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือสถานการณ์ที่ผ่านมาลูกปลาก็ มีจำกัดด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมตรงนี้เราเจอเรื่องเราประสบโดยตรงนะพี่เจมส์เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าทางฟาร์มลูกปลาเขาก็ทำตามออร์เดอร์ที่แต่ละคนล็อกไว้
ครับ
อย่างตอนพอมันขาดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วคนจะรีบลงอะมันก็ไม่เพียงพอ
อืม
บางคนก็อยากจะลงก็ลูกปลาก็ยังไม่มีก็มีครับ
อืมครับผมเท่ากับว่าในส่วนของตัวลูกปลา กลไกในเรื่องของตัวภาพรวมในการเลี้ยงปลาเนื้อแล้วก็ภาพแล้วก็ตลาดปลายทางที่ปลาเนื้อจะออกเนี่ย
ครับ
ถูกเท่ากับว่าต้นน้ำเนี่ยถูกตอนนี้คือมันถูกจำกัดไว้ที่ต้นน้ำอยู่
ครับ
ทำให้ผลผลิตก็จะไม่ อยู่ประมาณนี้
ใช่จะอยู่ประมาณนี้
เป็นประมาณที่เราสามารถที่จะประเมินแล้วก็คาดการณ์ได้
ใช่ครับ
ครับ
แต่จริงๆเบื้องต้นสมัยก่อนเราทำอะเราก็ไม่ค่อยติดปัญหาเพราะเราทำตามออร์เดอร์ลูกค้า
ครับ
เราก็จะแบ่งรอบว่าให้ออกเดือนเท่าๆกันทุกเดือน
ครับ
อายุปลาที่ลงจำนวนปลาที่ลงเนี่ยเราก็จะลงไว้ว่าเออเราต้องการเดือนละ100ตัน เราก็มีกระชังเราไม่ได้ลงทีเดียว100ตันเราก็ได้แบ่งเป็น 5รุ่นใช่ครับ
ก็วาง ก็วางแผนไปเรื่อยๆกับให้สอดคล้องกับตัวลูกฝากลูกกระชังเราด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับตรงนี้ตอนนี้คือราคาปลาเป็นไงบ้างครับพี่เจมส์
ตอนนี้ราคาปลาค่อนข้างดีนะครับแต่ผลผลิตก็ยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางเท่าไร ครับราคาอยู่ที่98บาท
อืม 98 บาทนี่ราคาหน้ากระชัง
ใช่ ใช่ครับ
หลายๆคนเห็นแล้วโอ้โฮตอนนี้ราคาดีเนาะ
ครับ
ก็คืออยากจะเลี้ยงอะยังไงดีพี่ <chuckles>
<chuckles> ก็เลี้ยงได้ครับแต่ก็ทำตามออร์เดอร์ลูกค้าแล้วกันราคาขึ้นๆลงๆมันไม่ใช่ว่าลงวันนี้แล้วมันจะอีก5เดือนมันจะดีเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อาบางคนเห็นราคาอุ๊ยน่าเลี้ยงจังเลยแต่ว่าราคาที่เราเห็นณวันนี้แต่ถ้าคุณลงคุณก็ต้องไปคุณต้องอีก5 เดือนกว่าจะ
ใช่ ใช่ ครับ ไปลุ้น ใช่เพราะงั้นก็ทำให้ลงให้เรามีขายทุกเดือนครับแล้วก็เอามาเฉลี่ยทั้งปี
อืม
ก็คือเราทำปลาให้ออกทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนรันรอบไป
ครับ
แล้วค่อยมาเฉลี่ยทั้งปีดีกว่า
อืมครับประเด็นต่อมาครับพี่เจมส์ครับผมเรื่องของตัวที่เราทำธุรกิจครบวงจรบ้างตรงเนี้ยครับผม
ครับ
เรื่องของเรา partner ของเราทำไมเราถึงเลือกไทยยูเนี่ยนครับผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ครับ อืม
ในส่วนของตัวอาหาร
ครับ ต้องบอกว่า เบื้องต้นนะครับสมัยก่อนที่ผมเลี้ยงอะผมก็จะไม่ได้ใช้อาหารตัวเดียวหรอก
อืม
ผมก็จะใช้อยู่2-3ตัวเพื่อเอามาแข่งกัน แล้วก็มีจังหวะหนึ่งไทยยูเนี่ยน มานำเสนออาหารนะครับตั้งแต่ เขาเข้ามารุกเรื่องของปลากระชังปลาทับทิมปลานิลกระชังเขาก็ขอให้ผมช่วยทดลอง
ครับ
พอเราก็มาใช้แล้วเนี่ย มันปรากฏว่ามันมี feedback ที่ดี คือการกินมันดีแล้วก็ความอ้วนสีมันได้
อืม
มันก็เลยเบียดให้คู่แข่งที่เราใช้อยู่อะค่อยๆออกไปเรื่อยๆ
หมายถึงว่า performance เขาดี
ใช่ ใช่ครับ
ครับผลการเลี้ยงดี
เขาดี ใช่ครับ
อัตราแลกเนื้อเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่เจมส์ที่เราทำได้หรือว่าทางลูกกระชังเราทำนะครับ
อยู่ที่ 1.6 ครับ
1.6 ไม่เกินนี้โดยเฉลี่ย
ใช่ครับ ใช่ถ้าช่วงจังหวะดีมันขึ้นอยู่กับอัตราการรอดครับ
อืม
ใช่ถ้าเคยดีอะก็อยู่ 1.5
อา
ใช่แต่ว่าผมให้โจทย์เขาไปว่าผมต้องการให้ไม่เกิน 1.7
อืม
คือผมพอรับได้
ครับ
ใช่แต่เวตก็จะอยู่ประมาณ 1.5 1.6 เนี่ยครับ
ก็คือเฉลี่ยเลยคืออัตราแลกเนื้ออยู่ที่ 1.5 1.6 ประมาณนี้นะครับผมแล้วพูดถึงในส่วนของตัว
ใช่ครับใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งที่ทางไทยยูเนี่ยนเขา support เรานอกจากเรื่องของตัวอาหารที่ค่อนข้างคุณภาพที่ค่อนข้างจะนิ่งแล้วเนี่ย
ครับ
คุณ มีอะไรเพิ่มเติมตรงนี้บ้างครับผม
ก็มีเรื่องของความเป็นเพื่อนแล้วกัน <chuckles> เป็น
ครับ
partner เป็นเพื่อนคือไม่ใช่ไม่ใช่
ยืมตังค์ได้
หมายถึงว่าเราอะคุยได้ทั้งหมดทั้งฝ่ายสูตร
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น อา ครับ
นะคือเราคุยกับคนผลิตเองแล้วก็ได้คุยกับCEO คุณสิงโตซึ่งเขาท่านแบบลงมา
ครับ
ถึงตัวเราได้เลยอย่างเงี้ยเหมือนเราได้คุยกับเจ้าของแล้วอะครับ
สามารถ direct ได้ว่าเราลูกค้าต้องการอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ้าสมมุติว่าสูตรอาหารต้องการแบบให้ปรับยังไง
ใช่เลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
feedback กลับไปได้แล้วได้รับการเขาเรียกอะไรนะได้รับการแบบว่าจัดการให้
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ยังมีฝ่ายวิชาการหลายๆภาคส่วนนะครับก็คือคอยเข้ามา support ที่ฟาร์มมาสุ่มไซซ์ปลาทุกเดือน
อืม
มีการมาตรวจน้ำทุกๆเดือนน้ำที่เราใช้ในแหล่งน้ำอะคือจะตรวจตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ
ครับ
มาเก็บเข้า lab ไปตรวจ
อืม
เพื่อดูคุณภาพน้ำแต่ละเดือนทุกครั้ง
ครับก็คือเหมือนกับว่าช่วยเราเฝ้าระวังในการเลี้ยงของเราด้วย
ใช่ๆ
นะครับในเรื่องของตัวแม่น้ำคุณภาพน้ำในส่วนของตัวที่เราเลี้ยงอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ครับ ผมขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับพี่เจมส์นิยามของคำว่าอาหารปลานิลปลาทับทิมที่ดีของพี่เจมส์คิดว่ามันต้องเป็นยังไง
อันดับหนึ่งเลยนะครับ
อา
ก่อนที่จะเรื่องของความอ้วน FCR ต่างๆเนี่ย อันดับแรกคือกายภาพเม็ด
อา
กลิ่น
ครับ
แล้วก็ต่อด้วย การกินของปลา
อา
การกินนี่สำคัญมากเลยคือเราจะบ่นว่า ทำไมปลาให้อาหารปลาไม่ค่อยกิน ทำไมไม่ค่อยกินเลยอะไรอย่างเงี้ย มันสำคัญมากว่าคืออาหารตัวนั้นน่ะมันต้องมีการกินที่ดีก่อนเลยเบื้องต้น
อืมก็คือดึงดูดให้ปลากิน
ใช่ครับหมดให้ไวที่สุด
คุณภาพเม็ด ต้องดี
ใช่ครับ
แล้วก็กลิ่นดึงดูด
ใช่ครับ
กินดีแล้วก็ต้องโตได้เนื้อ
ใช่ครับอันนี้เป็นส่วนถัดไป
ถ้ากินดีไม่ได้เนื้อนี่เครียดเลย
ใช่ครับ
<laughs>
เป็นส่วนถัดไปแต่ว่าเรื่องเบื้องต้นมันก็ต้องแบบกินดีก่อน
อา ครับ
ถ้าหว่านแล้วไม่กินหรือจมอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เสียหายแล้วครับ
ครับเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่าอาหารที่เราให้ไปปลาได้กินหมดหรือเปล่ามันจมหายไปเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับส่วนหนึ่งตัวนี้ไทยยูเนี่ยนน่าจะชนะผมว่าน่าจะมีส่วนจากกลิ่นน้ำมันทูน่าของเขาด้วย
ครับ
ที่
ตรงนี้แล้วเมื่อกี้เห็นพี่บอกว่าปลากินแล้วอ้วน
ครับ
อะ นิยามความคือความอ้วนของปลาเนี่ยคือ มันไม่ได้อ้วนที่ไขมันเป็นแบบไม่ใช่ไขมันแต่เป็นเนื้อถูกไหมเป็นกล้ามเนื้อ
ใช่ครับใช่ๆๆ
ตรงนี้คือต้องแบบว่าต้องนิยามให้ชัดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ตรงนี้ยังไงครับอยากจะได้แบบมุมมองจากคนเลี้ยงปลามาเลยเนี่ยครับ
สำหรับผมนะครับ อาหารที่ไม่ได้อ้วนที่ไขมันคือสันต้องออกนะครับแล้วงดอาหารแล้วเนี่ยเพราะว่าเราต้องงดอาหารเนาะ
อืม
ในช่วงที่น้ำมาอย่างเงี้ยน้ำแดงมาปลาไม่กินเหยื่อถ้าเป็นอาหารไขมัน มันจะยุบครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นโปรตีนน่ะ เป็นโปรตีนน่ะคือแลกเนื้อได้จริงๆอะเขาจะไม่ยุบ
อืม
ใช่ผมเคยมีเคสที่แบบปลาป่วยเป็น10วันผมต้องลดอาหารนะครับ
ก็คืองดอาหารไปเลย10วันไม่ได้กิน
ใช่ ถ้าเป็นปลาถ้าอาหารไม่ดีคือมันผอมแน่ๆครับแต่ 10วันนี้ที่ผมอดอะ
ครับ
ไม่ยุบเท่าไรเลยครับ
อา
ใช่
นี่คือเขาเรียกว่านิยามของว่าปลาอ้วนอย่างมีคุณภาพคือเป็นจากกล้ามเนื้อที่แบบว่าปลาได้ว่ายน้ำอยู่ในกระชังตลอดแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เรื่องของตัวอาหารที่อะอยู่ในกล้ามเนื้อจริงๆอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
นั่นแหละครับผมนี่ก็คือนิยามของอาหารที่ดีแล้วก็ทำเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเลือกไทยยูเนี่ยนนะครับ
ครับ ใช่ครับ <chuckles>
ครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะครองใจมา
ใช่ครับ ตอนนี้น่าจะได้ใจไปเลยครับ <chuckles>
<laughs> โอเค อีกประเด็นหนึ่งครับพี่เจมส์ครับ มาในเรื่องของตัวธุรกิจที่เราทำครบวงจรบ้าง
ครับ
ตรงนี้คือเราได้มีการ ช่วยเหลือหรือ support เรื่องของตัวลูกกระชังหรือว่าลูกค้าเรายังไงได้บ้างพี่ทั้งไม่ว่าจะเป็นลูกปลาเราเป็นคนคัดกรองให้ไหมและเลือกลูกปลายังไงแล้วก็มีการช่วยเหลือวางแผนการเลี้ยงและการจับเขายังไงในเรื่องของการทำตลาดของพี่ด้วย
อืก็ เรื่องลูกปลาใช่ไหมครับเริ่มจากลูกปลาก่อนแล้วก็เรื่องของตัวกระชังก่อนนะครับ
อา
เราก็ให้เขาดูเรื่องบริหารจัดการเรื่องของกระชังให้มีคุณภาพก่อนอันดับแรก นะครับแล้วก็ต่อด้วยลูกพันธุ์อะเราก็พยายามบอกว่าให้ใช้ค่ายของบริษัทไหน เพราะว่ามันจะเหมาะสมกับ ตลาดที่เราชอบ
ครับ
นะครับแล้วก็ เราก็มา support เรื่องอาหารคือเราก็ให้อาหารเขากินไปแล้วเดี๋ยวเราก็จับปลากลับ
อืม
ครับให้ไปเป็นเครดิตไปเลยครับ
ครับ ตรงนี้ก็คือเราก็จะมีการเรื่องของ วางแผนให้คำแนะนำกับ ลูกกระชังว่าเลี้ยงแบบให้เลี้ยงอยู่ในปริมาณผลผลิตประมาณภาพประมาณเท่านี้เพื่อจะให้มันไปล้อไปกับตลาดของพี่ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับสมัยก่อนคือ เราก็จะปล่อยปลากันเยอะเนาะสมัยก่อนน่ะแล้ว
อืม
มันก็เลี้ยงยากขึ้นน่ะครับหลังๆก็เลยมา2ปีนี้มาบริหารจัดการแล้วก็บอกให้เขาปล่อยน้อยๆให้น้อยลงมากที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปลาเลี้ยงยากแล้วเดี๋ยวบางทีเจอภัยธรรมชาติอะ
ครับ
ถ้าปลาอัตราความหนาแน่นมันน้อยอะความเสี่ยงเราน้อยลงเยอะ
อืม
น้อยลงเยอะมากๆ
ครับ
5คูณ5ผมให้ปล่อยแค่1,200ตัวพอ
ก็คือกระชัง1กระชัง5คูณ5เมตรก็1,200ตัว
ใช่ครับ
ครับอัตรารอดเท่าไรพี่โดยเฉลี่ยที่เป็นปลาเนื้อเลย
แล้วแต่ช่วงฤดูร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นอาจจะเยอะหน่อยแต่ถ้าปล่อย1,200ตัวอาจจะ180ถึง90%อะไม่ต่ำกว่านี้ใช่ 85-90%ไม่ต่ำกว่านี้
80-90% อืม ครับผม
ครับ แต่ถ้าปล่อยปลาหลัก1,800 2,000เหมือนแต่ก่อนเนี่ยโอ้โฮแย่เลยครับ
ถ้าสมมติว่ามีปัญหาเรื่องสภาพอากาศเปลี่ยนก็โอ้โหค่อนข้างจะเสียหายเยอะ
ใช่ครับใช่ๆใช่ครับแล้วก็โตช้าด้วยครับ
ไปได้ง่ายอะไรอย่างนี้นะฮะ ครับ ตรงนี้พูดถึงเรื่องของตลาดบ้างของทาง PJ Farm ที่พี่เจมส์เป็นคนทำมีตลาดอะไรรองรับที่ไหนบ้างครับพี่เจมส์ครับ
ครับ ตอนนี้เราส่งตลาดค้าส่งนะครับเกือบทั่วประเทศนะครับแต่ว่าโฟกัสในตลาดภาคกลางนะครับก็มีตลาดไทยตลาดอ่างทองบางเลนมะขามล้มตลาดทะเลไทยอันนี้เป็นลูกค้าประจำเรา
อันนี้ก็คือตลาดหลักของเราเป็นปลาเป็นส่งไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นปลาออกไปเลยครับ
เป็น ปลาออกไปเลยนี่คือเป็นไซส์เท่าไหร่ครับพี่เจมส์ครับที่ส่งไป็
ก เกณฑ์ที่ใช้กันคือ7ขีดถึงโล2อะครับประมาณนั้น
ก็คือจะเป็นปลาไซส์ปกติเป็นปลาจานแล้วก็เป็น7ขีดถึงโล2
ใช่ครับ หลักๆเป็นจาน ใช่ครับ
ก็เฉลี่ยวิ่งทุกวันจับทุกวัน
ใช่ครับ
ประมาณเดือนละ100ตัน
ใช่ครับ
ของทาง PJ Group
PJ ฟาร์ม <chuckles>
PJ ฟาร์ม
PJ ฟาร์มประเทศไทย
จะขยายธุรกิจให้แล้ว
<laughs>
ครับผมโอเคอีกอันนึงก่อนจะปิดท้ายในส่วนของตัวนอกเหนือจากที่เราทำตลาดปลาเป็นแล้วเนี่ย
ครับ
พี่เจมส์ก็ได้มีการต่อ ทำตลาดเรื่องของตัวปลาแปรรูป
อ๋อมีครับมีครับ
เป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
ก็ น่าจะจริงๆเรื่องปลาทับทิมแดดเดียวเนี่ยผมทำมา15ปีแล้ว
โอ้โห
แต่ไม่ได้ทำออนไลน์
ครับ
แล้วเผอิญมีปีหนึ่งที่เจอวิกฤตโควิดตลาดออนไลน์ก็กลับมาทำกันผมก็เริ่มทำเป็น packaging
ครับ
แล้วก็ ซีลสุญญากาศ
ครับ
เป็นปลาแดดเดียวแล้วก็จำหน่ายขายออนไลน์ครับ
มีแบรนด์ไหมพี่
มีแบรนด์ชื่อแดดดีครับ
แดดดี
แดดดีแดดเดียว
ครับผม
แดดดีปลาทับทิมแดดเดียวครับ
ครับผมก็จะขายแบบเดิมไม่ได้นะพี่แบบเป็นปลาตากปลาทับทิมแดดเดียวตากแดดแบบเห็นทั่วๆไปนี่เขาก็รู้ว่าเอ๊ะปลาเหมือนกันแต่นี่คือต้องมาจับเขาเรียกว่าอะไรนะจับอาบน้ำแต่งตัวปะแป้งแต่งหน้าหน่อยให้
ครับ ใช่เพราะ
แดดดีมีแพคเกจจิ้งสวยงาม
มันก็แยกเป็น2ตลาดครับตลาดแบบกระด้งที่เป็นแดดเดียวก็มีครับแต่ว่าตลาดออนไลน์ก็มันก็มีราคาสูงขึ้นมาด้วย
อ๋อก็มี
packaging มันด้วยแล้วก็ค่าขนส่งด้วยครับ
ครับผมแล้วก็เรื่องของตัวกรรมวิธีการผลิตแล้วก็เรื่องอะไรต่างๆให้กับผู้บริโภคได้เลือก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมสุดท้ายพี่เจมมีอะไรอยากจะฝากไหมครับผมในเรื่องของตัวการธุรกิจการเลี้ยงปลาทั้งหมดเลยของทาง PJ Farm
ครับก็ จากประสบการณ์แล้วกันนะครับถ้าเกิดเราจะเลี้ยงปลาทับทิมนะครับตอนเนี้ยผมคิดว่าเราเอากำไร ให้มากที่สุดเนี่ย ก็คือการบริหารจัดการนะครับเราจะอาจจะต้องปล่อยปลาน้อยลง แล้วก็ ไม่ต้องทำเยอะมากครับทำน้อยแต่กำไรเยอะดีกว่าทำเยอะกำไรน้อยครับ <chuckles>
ครับแบบเมื่อก่อนอะไรนะ ยังไม่ได้หาตลาดแต่ไปเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกันเยอะๆพอออกมาแล้วก็ค่อยมาเล่นราคากันอีกทีนึง
ครับ ใช่ครับขายดีจนเจ๊งครับ <chuckles>
ขายดีจนเจ๊งขายดีนะแต่เจ๊ง
ครับ
<laughs> ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่เจมส์แห่ง PJ Farm มากสำหรับข้อมูลในวันนี้ครับผมขอบคุณครับพี่เจมส์ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ